ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นะครับเมื่อนี้ ก็ได้กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับในรายการอาหารคือเก่า ก็ขอขอบคุณนะครับและขอขอบคุณสกอนขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับติดตามพ่อใหญ่อ้วนมาตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง บ้านเฮานี่แหละครับที่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับหลายๆประเทศก็บ่สามารถสิเอ่ยได้เพราะมันหลายเหลือเกิน ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนมาโดยตลอด ก็ว่ามาครับดีบ่ดีหยังกติมาได้บ่มีปัญหานะครับพ่อใหญ่อ้วน ยินดีรับฟังนะครับ มื้อนี้ <coughs> ก็สิมาเฮ็ดกับข้าว ในสไตล์ของพ่อใหญ่อ้วนคือเก่านะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นอีหยังที่แปลกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าบางคนอาจสิบ่ฮู้บางคนอาจสิบ่เคยเห็นนะครับบางคนสิบ่เคยเห็น ซึ่งมันเป็นต้มธรรมดาต้มไก่ธรรมดาแต่ว่าก็บ่ธรรมดานะครับ มื้อนี้ เว้าเรื่องไก่แล้วก็สินี่ครับไก่ อันนี้เป็นไก่บ้านนี่ครับได้ไก่บ้านมาแต่ว่ารู้สึกสิค่อนข้างเหนียว คือว่าอายุมันโดนแน่ คือสิค่อนข้างเหนียวตามที่เหลียวเบิ่งแล้วนะครับเนาะที่นี่ พอมันเหนียวเราก็เลยแก้ปัญหาจังไดบัดนี้ เหนียวแล้วก็เลยเนี่ยครับ สิต้มใส่น้ำแข็งครับสิต้มไก่ใส่น้ำแข็ง เพราะไก่เหนียวนี่ต้องต้มใส่น้ำแข็งเท่านั้นนะครับคือจังซี่ครับเฮาบ่ต้องใส่น้ำธรรมดา คือการต้มเนี่ยเฮาเดี๋ยวเฮ็ดจังไดก็เบิ่งขั้นตอนแล้วกันนะครับขั้นตอนก็จังเบิ่งแต่ว่าเฮาบ่ใส่น้ำธรรมดา คันสมมุติพอบ่พอจังไดค่อยใส่ทีหลังแต่ว่าเฮาต้องใส่น้ำแข็งซะก่อน คันธรรมดานี่เป็นชั่วโมงก็บ่เปื่อยเด้ครับไก่คันไก่เหนียว แต่ว่านี่บ่เกินครึ่งชั่วโมงเปื่อยแน่นอนอร่อยแท้แน่นอนเปื่อยแท้ๆนะครับ ก็เลยโบราณเพิ่นบอกว่าก็บ่ลบโบราณดอกครับก็สมัยใหม่แน่อยู่ดอกแต่ว่ากับจักผู้ใดคิดค้นมาต้มใส่น้ำแข็งเด้อเพิ่นว่า ต้มใส่น้ำแข็งเนี่ยมันก็เลย ทำให้เนื้อไก่เฮาน่ะเปื่อยเร็ว สำหรับผู้ใดติดตามพ่อใหญ่อ้วนนะครับเด้อก็มีช่องทางหลายๆทางที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนได้บ่ว่าสิเป็นทางแฟนเพจพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นะครับ แล้วก็ ทาง LINE ทาง Google พัดนะครับทาง Facebook นะครับหลายๆทางก็ ลองติดตามเบิ่งที่นี่มื้อนี้ เฮ็ดไก่ สำหรับเครื่องมีหยังแหน่ก็เบิ่งไปแล้วคือไก่กับน้ำแข็งนะครับเครื่องก็มีหยังแหน่นี่ง่ายๆครับเฮ็ดกินง่ายๆข่า บักขามเปียก อันนี้ก็ยอดบักขามมาใส่เสริมเข้าไป อันนี้ก็เกลือครับใส่เกลืออย่างเดียวกับพ่อครับกับผงนัวครับนี่ผงนัวหน่อยนึง แล้วก็ตะไคร้ ใส่พริกสดครับมื้อนี้บ่ได้ใส่พริกแห้งนะครับอันนี้ก็ใบมะกรูดกับต้นหอม ที่นี่ทุกอย่างผมสิขั่วได้ครับนะเดี๋ยวหยับมาพี่เนาะ นี่ทุกอย่างผมสิขั่ว นี่ครับขั่วซะก่อน เป็นอย่างจังขั่ว ขั่วให้หอมครับ นี่ครับขั่ว หัวเด้อครับเด้อมื้อนี้ นี่ครับ ขั่วเครื่องครับมื้อนี้ขั่วเครื่องสูตรนี้คือสูตรขั่วเครื่อง ขั่วให้หอมเลยครับขั่วให้หอม จริงๆมันก็ขาด หอมแดงแหละครับตามสูตรต้องมีหอมแดงแต่ว่าหอมแดงผันเมิด ฝนพันดันตกก็เลยบ่ได้ออกไปตลาด เอาซ้ำนี่ก็แซ่บครับเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขาย แซ่บคือเก่าพี่น้อง ครับ เครื่องทั้งหลายนี่ธรรมดากับปิ้งเอานะครับนะย่างเอาปิ้งเอา พอไฟแดงๆขึ้นมาแล้วก็เสียบไม้ปิ้งเอาแต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนบ่มี ฝนมันตกก็เลยสิใส่เตาแก๊สนี่ล่ะขั่วเอา เนี่ยครับเบิ่งเอา อันนี้คือขั้นตอนเด้อพี่น้องเด้อลองเฮ็ดกินคือพ่อใหญ่อ้วนเบิ่ง ยินแต่เสียงพ่อใหญ่อ้วนแวบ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 เสมอแต่ว่าก็โอ้ย ลองเฮ็ดกินคือเหล้าเบิ่งกันนะมันสิ แซ่บคือเหล้าเด้คือทอดพ่อใหญ่อ้วนเด้ เนี่ยครับขั่วครับขั่วให้หอมครับอย่าบอกจักน้อยเนาะ มันร้อนเด้ <laughs> ไฟ นะครับ ควนบึ้มๆเลยครับ แดดมันแห้งจักหน่อย บ่เป็นหยัง ครับหอมเหรอครับพี่น้องนี่เห็นบ่มันหอม อันนี้คือขั่วเด้ขันมันจี้ไฟนี่หอมกว่านี้เด้ครับ ที่นี่เฮาก็เอา ทั้งเบิดนี่แหละครับที่เฮาขั่วเนี่ยใส่หม้อครับ นี่เปลี่ยนหม้อแล้วใส่หม้อลงไป นี่ครับ นี่ครับบัดนี้เขาก็ เอาไก่ใส่ ขัวนะครับไม่ต้องใส่น้ำนะครับนะ ครับไม่ต้องใส่น้ำน้ำมันจะออกมาจากไก่นี่แหละพี่น้องไม่ต้องใส่น้ำ เดี๋ยวน้ำมันก็ออกครับ วันนี้เขาสิใส่หยังเข้าไปใส่ใบขาม ใส่ ขามเปรี้ยว ใส่เครื่องเหรอครับใส่เครื่องไปเลย เกลือนะครับใส่ผงนัวครับ ไม่ต้องใส่หลายหรอกผงนัว ครัวครับอันนี้ครัว นี่ครับ คั่วไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวก็น้ำก็จะออกเดี๋ยวน้ำก็ออกครับ เนี่ยครับพี่น้อง หลังจากเขาขั่วไปจักหน่อยนี่ครับน้ำมันสิออกมาน้ำสิออกมาเองแหละครับน้ำในไก่นี่แหละ เนี่ย ครับขั่วไปเรื่อยๆขั่วจนกว่าว่ามันสิสุกพุ่นละครับ มันสิเนื้อมันสิแข็งๆจักหน่อยนะครับว่ามันสุกหรอกแต่ให้มันแข็งๆจักหน่อย หอมครับสูตรนี้หอมนะครับเด้อ เนี่ยคั่วไปเรื่อยๆ เนี่ยครับเพราะบ่ต้องใส่น้ำนะพี่น้องนะบ่ต้องใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวห่อน้ำแข็งนี่ล่ะโปะปุ๊บลงไปนะครับแล้วก็ปิดฝาเลย ครับประมาณจะครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเบิ่งสุกแท้แน่นอนครับ เปื่อยดีด้วยครับใส่น้ำแข็งครับ เนี่ยมันสิเป็นไก่ออกเหนียวๆจังหน่อยครับมันไก่แก่ไก่เฒ่าเนาะ เขาต้องต้มน้ำแข็งเท่านั้นครับถ้าต้มน้ำธรรมดาถ่าโดนพี่น้อง ถ่าโดน แต่ว่าคันต้มน้ำแข็งคันแป๊บเดียว ประมาณครึ่งชั่วโมงได้กินเปื่อย เอาละครับบัดนี้พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ เอาสิถึงเวลาใส่น้ำแข็งแล้วครับ นี่นะครับนี่น้ำแข็งครับใส่ลงไปเลย เนี่ยครับ ใส่น้ำแข็งลงไปเลยน้ำไม่ต้องใส่ครับเนี่ย เห็นไหมครับใส่น้ำแข็งกันสิละฝาปิดไป นี่ครับฝาปิดเลย เนี่ยพี่น้องฝาปิด ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงพุ่นล่ะพี่น้องมาเบิ่ง กะทิสุกพอดีนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะพี่น้องนะ กับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย แต่หลังจากที่เฮาถิ่มไว้นะครับเนาะปล่อยให้ เดือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้เวลานะครับได้เวลานะครับได้เวลาว่าเฮาสิเปิดเบิ่ง น้ำสิพอดีบ่พอดีก็ค่อยเติมเอาได้ครับเด้อแต่ว่าก็ สิเปิดเบิ่งซะก่อนเนี่ยครับ เปิดเบิ่ง เนี่ยครับ ขันพอดีบ่นะครับขันบ่พอดีก็เติมน้ำเอาแต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนต้องการซ้ำนี่พอดีครับเนี่ยน้ำแข็งถุงหนึ่งได้น้ำพอดี ถามว่าเปื่อยบ่ เดี๋ยว ตักออกมาเบิ่ง เนี่ยครับ เปื่อยอยู่ เปื่อยพอดีเหรอครับ กรุบๆพอดีแล้ว ที่เมืองตะกอนครับ จะปรุงไปกับบ่ได้ซิม พอดี เปรี้ยวพอดี เข้มพอดี ทุกอย่างพอดีหมดมีทางเดียวตอนนี้ถ้ากิน ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่ผู้ใหญ่ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง ในลักษณะที่เจอไก่เหนียวนะครับเด้อบ่ว่าสิเป็นไก่ไข่ที่เขาเจ้าโละ โอ้ยกูมันลำบากเสียเนาะสิกินจังไดเหนียวๆนี่ให้ใส่น้ำแข็งจังซี่ล่ะครับบ่เกินครึ่งชั่วโมงเปื่อยแน่นอน นะครับ ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง ได้เวลาแล้วก็สิไปกินแล้วครับบัดนี้ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ขอขอบคุณ YouTube ก็เจอกันกับพ่อใหญ่อ้วนในคลิปหน้าเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ